สิบ ประเทศในเอเชีย วางแผนทำเครื่องรางวัคซีนพาสปอร์ตเพื่อให้มีความกล้าในการเดินทางระหว่างกัน มันคล้ายๆกับคนที่ต้องห้อยพระก่อนเพื่อจะได้กันผีหรืออะไรอย่างนี้ถึงจะกล้าเดินออกจากบ้านได้อะไรอย่างนี้นะครับ มันเป็นมุกที่น่าจะตกยุคไปแล้วนะ วัคซีนพาสปอร์ตนะ เพราะว่าตามคอนเซปต์ก็คือจะเลียนแบบ อี ยู โควิด สิบเก้า Certificate ซึ่งกลายเป็นว่าใน อี ยู เองเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่กันแล้ว เพราะว่ามีเกือบครึ่งหรือเกินครึ่งของประเทศใน อี ยู เนี่ยเขาก็เลิกมาตรการไปหมด แม้แต่ไม่ไม่ได้ฉีดวัคซีนก็เข้าได้โดยไม่ต้องตรวจโควิดด้วยซ้ำ คือยังไม่ใช่ทุกประเทศแต่ว่าเลิกไปเยอะแล้ว ฉะนั้น แม้แต่ของเดิมอย่าง อี ยู COVID Certificate เนี่ยก็ไม่ได้มีความจำเป็นสักเท่าไหร่ แต่ว่า สิบ ประเทศในเอเชียในที่นี้เนี่ยซึ่งไม่รู้ว่ารวมไทยด้วยหรือเปล่านะ เพิ่งจะมาวางแผนกะทำไอ้วัคซีนพาสปอร์ตตรงนี้ เหตุผลมาจากการที่อาจจะไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันในส่วนของใบฉีดวัคซีนไง อ่า ก็คือ อี ยู เขาทำไอ้ที่ว่ามันนี่เพราะอะไรล่ะ อี ยู ยุโรปเนี่ยหมายถึงว่ามุกอันเนี้ย อี ยู เขาทำมาตั้งแต่กลางปีที่แล้ว เริ่มใช้ก็คือหนึ่งกรกฎาคมปีที่แล้ว จนตอนนี้เขาน่าจะใกล้จะเลิกใช้อยู่แล้วนะ คืออาจจะยังมีบ้างแต่เขาคงไม่ค่อยสำคัญเท่าเดิมแล้วอ่ะ เออ แต่นี่เราเพิ่งจะมาเริ่มคิดจะทำนะ เออ เหมือนว่าทำเป็นแบบของส่วนกลางอ่ะ เพื่อความน่าเชื่อถือไง อ่า ถ้าเกิดเหมือนกับว่าไม่ยอมไม่ค่อยยอมรับใบฉีดวัคซีนของกันและกันว่ามันจะเชื่อถือหรือเปล่า ฉีดจริงหรือเปล่า หรืออะไรเงี้ย เลยต้องหาทางทำแบบส่วนกลางของส่วนกลางเพื่อว่า เออ มีใบนี้ปุ๊บเนี่ย เออ น่าเชื่อถือนะ ใคร เพราะว่าไปเลียนแบบเขาไง ซึ่งจริงๆแล้วการเดินทางนะครับ มันก็คือควรจะแค่ อ่า ไม่ควรจะมีอะไรแล้วตอนเนี้ยนะ แต่ถ้ายังจะมีก็คือโชว์ใบฉีดวัคซีนของแต่ละประเทศก็จบใช่ไหม แต่ก็คืออย่างที่บอกนะครับ ว่าเขาไม่คงจะไม่เชื่อถือใบฉีดวัคซีนในกลุ่มเดียวกันเอง ในประเทศในเอเชียด้วยกันเอง ก็เลยพยายามจะทำแบบนี้ แล้วผลมันก็คืออะไรครับ ก็คือคนเดินทางเขาก็ขี้เกียจไง ใช่ไหม เพราะว่าเออ ต้องไปทำอะไรเยอะแยะเนี่ย ต้องเดี๋ยวต้องทำไอ้ใบนี้อีกถ้ามันมีเนี่ยนะ ฉะนั้นมันก็เลยจะยังไม่ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมง่ายๆ เพราะว่าจะยังระแวง เพราะว่าการมีวัคซีนพาสปอร์ตเนี่ย คือหมายความว่า หมายความว่าเรายังต้องถูกบังคับฉีดวัคซีนกันอยู่ไง เพราะว่ามันก็จะต้องมีการบันทึกเข็มหนึ่ง เข็มสอง เข็มสาม อีกหน่อยจะมีเข็มสี่ เข็มห้า อะไรไป คือ booster ทู booster ทรี อะไรกันไปเรื่อยๆเนี่ย ท่าน ฉะนั้นถ้าตราบใดยังมีคำว่าวัคซีนพาสปอร์ตอยู่อีกเนี่ย ฉะนั้นการฉีดวัคซีนโควิดก็จะยังอยู่ ก็เรามาดูตามในนี้กันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าในสิบประเทศนี้มีไทยอยู่ด้วยหรือเปล่านะ ตามหัวข้อนะครับ สิบ ประเทศในเอเชียวางแผนจะทำวัคซีนพาสปอร์ตเพื่อการเดินทางนะครับ ก็เลยใช้คำว่า เออ plan ทำพระเครื่องนะครับ มันคล้ายๆพระเครื่อง เพื่อที่จะได้กล้าเดินทางนะครับ จนจริงๆแล้วควรจะควรจะเลิกเรื่องของวัคซีนไปเลย แต่ก็ไม่กล้านะครับ ฉะนั้นจะต้องมีให้ ฉีดวัคซีนกันอยู่ดี แล้วก็ไม่เชื่อถือหลักฐานด้วย ก็เลยจะต้องทำวัคซีนพาสปอร์ตของส่วนกลาง อ่าอยู่จริงๆด้วยเนี่ยก็เป็นภูมิภาคที่ความกล้าไม่ค่อยมี หมายถึงว่าในส่วนเฉพาะของตั้งแต่โควิดมาเนี่ยนะความกล้าเกี่ยวกับโควิดไม่ค่อยมี ฉะนั้นเปิดก็เปิดทีหลังเขา เออหลังเขาเออเออเปิดก็เปิดทีหลังเขา แล้วก็ทีนี้ยังจะเอามุกที่เขาจะเลิกใช้อยู่แล้วมาใช้อีก ซึ่งสิบประเทศในเอเชียนี้ จะมีบรูไน แคนโบเดีย อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทยแลนด์ และเวียดนาม สังเกตว่ากลุ่มเดียวกันทั้งนั้นเลยว่ะ ฉะนั้น ฉะนั้นคงหมายถึง อ๋อ นี่นี่เขาก็บอกนี่ว่า ประเทศในเอเชีย อ่า อาเซียนนะครับ ฉะนั้นเราจะไปเหมาประเทศที่อยู่บนบน อยู่ข้างบน อย่างเช่นญี่ปุ่น หรือเอาวงเล็บญี่ปุ่นยังไม่เปิดเลย อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่ ก็คือเฉพาะประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่อยู่ใกล้ๆกัน ซึ่งเชื่อไหมว่ากลุ่มเนี้ยไม่เคยเชื่อถือกันเองเลย เพราะว่าตั้งแต่ปี สองห้าห้าแปด ใครเคยคุ้นๆกับคำว่า เอ อี ซี เนี่ยนะ ซึ่งเขาเลียนแบบเชงเก้นของยุโรปนะ ที่ว่าเป็นคอนเซปต์ที่จะให้เดินทางระหว่างกันในกลุ่ม โดยที่ อะไรนะ เคลื่อนย้ายเสรี ตอนนี้ยังโฆษณากันว่า ใครเป็นหมอของประเทศนี้อยากจะไปทำงานอีกประเทศนึงก็ได้ อะไรเงี้ย โอ้โห มีการ จำได้ไหม มีการแบบว่าภาษาสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ของประเทศนี้ต้องพูดว่าอะไร แล้วก็ชุดประจำชาติอะไรต่างๆ เห่อกันอยู่ช่วงนึงครับ และหลังจากนั้นก็เหมือนเดิม ฉะนั้นไม่เคยมีความไว้ใจกัน เพราะว่าถ้าเกิดจะเลียนแบบเชงเก้นของยุโรปได้จริงๆเนี่ยนะ พรมแดนเนี่ยจะต้องเข้าออกอะ ต้องไม่มีตม.ตรงพรมแดนยังมีอยู่ จนมาถึงทุกวันนี้ ฉะนั้นความกล้าไม่มี ฉะนั้นแล้วมันก็จะไม่เหมือนยุโรป เพราะยุโรปเนี่ยพอไม่มีพรมแดนหมายถึงในเขตเชงเก้นนะ ความเจริญต่างๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ ออสโมซิสไง ก็คือจะจะแพร่กันไป เหมือนว่าสังเกตว่ายุโรปเนี่ยจะ มีความเจริญที่ใกล้เคียงกันได้ เพราะว่าก็จะเคลื่อนย้ายกันได้อย่างเสรีใช่ไหม แต่นี่คือยังไม่เสรีเท่าที่ควร ยังมีด่านอยู่ อ่า ถ้าอันนั้นทางบกมีด่าน ทางอากาศก็ยังมี เพราะว่าต่อให้บินจากไทยแลนด์เข้าไปที่มาเลเซีย ก็เป็นต้น ก็ยัง หรือสิงคโปร์เป็นต้น ก็ยังต้องผ่านตม.อยู่ดี ก็คือมันไม่ใช่เป็นเหมือนในเขตเชงเก้นของยุโรปที่ถ้าเราบินแบบ domestic ก็คือบินแบบแค่ภายในยุโรปด้วยกันเองเนี่ย เขาก็จะไม่มีตม.ฉะนั้นพอเลียนแบบยุโรปแต่ทำไม่สำเร็จเนี่ย ความต่าง ความเหลื่อมล้ำกันในเรื่องของความเจริญในเรื่องของรายได้ก็จะสูงมาก สิงคโปร์เจริญมากรายได้มาก แต่ว่าประเทศที่เจริญน้อยรายได้ต่ำก็ต่ำสุดขั้วอะไรอย่างเงี้ย คือตั้งแต่แต่ละประเทศเปิดมาเนี่ยนะครับ ก็คือดีแล้วที่เปิดแต่ว่าเปิดแบบที่ กฎระเบียบก็มีความแตกต่างกัน แต่ละประเทศไม่สามัคคีกันในเรื่องของกฎระเบียบ คือเรื่องนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าจะมีความคิดทำวัคซีนพาสปอร์ตระหว่างกัน ซึ่งเชื่อว่าคงไม่ค่อยสามัคคีกันไม่ไม่ต่างจากเรื่อง เอ อี ซี ฉะนั้นก็เลยคืออย่างที่บอกคือยุโรปเขาก็เหมือนว่ากึ่งๆจะไม่ค่อยจำเป็นได้ใช้แล้ว แต่อันนี้คือยังเพิ่งจะคิดจะทำแล้วก็ยังเหมือนจะยังตกลงกันไม่ค่อยจะได้ คือมันเป็นเหมือนเป็นความพยายามที่ว่าจะทำยังไงให้การเดินทางระหว่างกันภายในภูมิภาคเนี่ยเดินทางกันได้ง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ เหมือนคนกึ่งๆทะเลาะกันน่ะ คือไม่ได้ทะเลาะจริงแต่หมายถึงว่าแบบเออประเทศนี้อ่ะอย่างไทยแลนด์ยังคงมี Thailand Pass คือจะต้องมีการขอล่วงหน้า แต่ว่าพอเป็นเวียดนามไม่มีกฎระเบียบใดๆแล้ว คือยังมีความแตกต่างชั้นกันอยู่ ฉะนั้นจะทำยังไงให้มีความคล้ายๆกัน ฉะนั้นการเดินทางก็จะได้แบบว่าเออถ้ามันเหมือนกันหมดเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่าไปประเทศนี้ต้องทำอย่างนั้นไปประเทศนี้ต้องทำอย่างงู้น ซึ่งเอาว่ามันยาก เพราะว่า <laughs> ทางที่ง่ายที่สุดคือเลิกหมดเลย จบ เพราะว่าแม้กระทั่งในยุโรปเองเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกันนะเอ่อต้องมีส่วนกลางก็คือ European Union เหมือนกันเนี่ยเอ่อช่วงที่เขายังมีกฎระเบียบเนี่ยยังไม่ค่อยจะเหมือนเลย ฉะนั้นพอเขาเลิกไปเนี่ยนะซึ่งซึ่งก็ยังเลิกไม่หมดด้วยซ้ำเนี่ยนะกลายเป็นว่าประเทศที่เขาบอกว่าเลิกเนี่ยเราก็ไม่ต้องดูอะไรมาก แต่ประเทศที่ยังไม่เลิกเนี่ยแหละ ก็คือยังไงก็ยังไม่เลิก เอาเป็นว่ายุโรปยังทำไม่ได้เลย แล้วอันนี้คือเขาจะทำได้ได้ยังไง เหมือนว่าแนวทางนี้จะเกิดขึ้นมาเพราะว่าประเทศในอาเซียนบางประเทศเนี่ยไม่ยอมรับใบฉีดวัคซีนที่ออกโดยกลุ่มประเทศสมาชิกบางประเทศ อ่า ฉะนั้นก็ทำให้การเดินทางนานาชาติเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยิ่งจะยุ่งยาก คือเหมือนว่าไม่เชื่อถืออะถ้าฉีดมาจากประเทศนี้เหรอ มัน มันเหมือนจะไม่น่าเชื่อถือ ก็เลยยังคงมีปัญหามั้ง คนที่เดินทางภายในกลุ่มเนี่ย มีปัญหาไม่เชื่อถือใบฉีดวัคซีน เหมือนว่าแต่ละประเทศเนี่ยยังคงมีควันหลงจากโควิดกันไม่เลิกนะครับ ฉะนั้นแล้วต่อให้มีก็เหมือนกับยุโรปนั่นแหละ ต่อ ซึ่งปัจจุบันก็ยังเลิกไม่หมดใช่ไหม ฉะนั้นต่อให้มีบางประเทศที่เลิกไปหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย แต่ว่าบางประเทศก็ยังไม่เลิกเนี่ย มันก็ทำให้คนงงไง อย่างเช่นว่า อ่า ถ้าจะสมมุตินะ สมมุติมาจากไกลๆเลย มาจากยุโรปอเมริกา แล้วสมมุติจะมาต่อเครื่องในไทย เพื่อที่จะไปเวียดนาม ซึ่งไม่มีกฎระเบียบใดๆ แต่ไอตอนต่อเครื่องในไทยนี่แหละ ก็ต้องมานั่งสงสัย เอ๊ะ แล้วเราจะต้องรู้อะไรบ้างเนี่ย สำหรับการมาต่อเครื่องในไทยอย่างเงี้ย ซึ่งกลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องยาก คือในบางประเทศเนี่ย อย่างไทยเนี่ย ในประเทศตัวเองยังเลิกไม่หมดเลย ฉะนั้นจะไปหวังว่าจะไปคุยกับคนอื่นให้สามัคคีกันกับเขานี่คงจะยาก อะไรกันเนี่ย ความฝันในการเปิดประเทศแบบเต็มที่ คือตรงนี้ถึงแม้ว่าใครจะบอกว่าเดินทางเปิดแล้ว เดินทางเข้าได้ง่ายขึ้นแล้ว แต่มันยังไม่เต็มที่ไงครับ Full Reopening เนี่ยยังคงเป็นแค่สิ่งที่อาจจะเป็นไปไม่ได้ คือเอาเป็นว่าการเปิดเหมือนก่อนโควิดที่เดินทางกันได้อย่างอิสระเนี่ยเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ นี่ขนาดว่าโอมิครอนมาช่วยเราแล้วนะ หมายถึงว่าช่วยจัดการพวกโควิดตัวเก่าๆให้ที่มันร้ายแรงกว่าเนี่ยให้มันหายไปคือมายึดครองพื้นที่แทนแล้วนะ ยังไม่ค่อยสามัคคีกันเลย ถ้าถ้าปัจจุบันถ้าโอมิครอนไม่ได้มาเนี่ยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าป่านนี้คงยังยังหดกันอยู่ คือด้วยกฎระเบียบที่ไม่เหมือนกันเนี่ย มันก็จะสร้างปัญหา เพราะว่าคนเดินทางบางทีเนี่ยเขาก็อาจจะเข้าใจผิดก็ได้ ประมาณว่าเออนึกว่าเปิดเปิดกันหมดแล้วหรืออะไรก็เดินทางโดยที่ไม่รู้เรื่อง แล้วยิ่งบางประเทศเนี่ยตอนกลับประเทศตัวเองอย่างไทยเนี่ยยังจะต้องมี Thailand Pass หรืออะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่รู้ แล้วเพิ่งจะมาทำแล้วจะหวังจะรีบจะได้ก็ไม่ได้อีก <laughs> ทำให้อาจจะมีคนตกค้างตกเครื่องบินกันเยอะ ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันจากประโยคนี้นะครับ เพราะว่าบางประเทศอย่างเวียดนามหรืออินโดนีเซียด้วยนะ เออไม่ได้ดูเรื่องอินโดนีเซียเลยไม่รู้นะว่าอินโดนีเซียนี่คือแซงไทยไปแล้วว่าอยู่ดีๆก็เลิกหมดทุกอย่าง เช่นเดียวกับเวียดนาม แสดงว่าสองประเทศนี้เลิกหมดทุกอย่างเลยนะ ในขณะที่หลายประเทศยังคงไม่ยอมเลิกอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้เรื่องของการเล่นมุกวัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยจะยังมีทำไม ก็ในเมื่อถ้าประเทศอย่างเวียดนามกับอินโดได้เลิกหมดทุกอย่าง ฉะนั้นการโชว์แม้แต่ใบฉีดวัคซีนมันก็ไม่มีความจำเป็น แล้วจะงัดขึ้นมาเพื่ออะไร แล้วตามหัวข้อนี้แล้ว นักท่องเที่ยวต่างชาติจะคาดหวังอะไรได้กับการที่มาเที่ยว Southeast Asia ก็คาดก็คาดหวังกับการสวดภาวนามั้งครับ เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยกฎระเบียบเงื่อนไขไม่เหมือนกันใช่ไหมอ่า ก็อย่างที่บอกอย่างเช่นจะไปเวียดนามโอโอเค เวียดนามไม่มีอะไร แต่ว่าพอจะเดินทางต่อ ซึ่งหลายคนที่มาไกลเนี่ยเขาก็อยากจะเดินทางกันแบบต่อเนื่องใช่ไหมประเทศนึงเสร็จแล้วก็ไปต่ออีกประเทศนึงไปเรื่อยๆ ซึ่งกฎระเบียบก็ต่างกัน ก็ได้แต่ภาวนาว่า เออพูด เขาเรียกนะ พูดแบบนี้ว่าแค่ตรวจหรือว่า เออขอ Thailand Pass หรืออะไรก็คือจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ จะไม่มีอะไรมากกว่านี้ อย่างเช่นที่มีคนบอกว่าเข้าด่านแล้วยังจะเก็บค่าตรวจ เอ ที เค อีกหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ได้มีการบอกจากส่วนกลางเลย อันนี้ยิ่งอ่านยิ่งงงก็คือรัฐมนตรีสาธารณสุขของสิงคโปร์เนี่ยคาดหวังว่าอยากจะเอาโมเดล อี ยู COVID Certificate Digital COVID Certificate เอามาใช้ เพื่อให้การเดินทางในภูมิภาคเนี่ยมัน smooth อ้าวแล้วแล้วประเทศที่เลิกหมดอย่างเวียดนามกับอินโดล่ะ มันไม่จำเป็นต้องโชว์เลยด้วยซ้ำไม่ใช่หรือ แต่ว่า บางชาวต่างชาติบางส่วนก็ยังเจอความจริงที่ว่า อาจจะต้องขอวัคซีนพาสปอร์ตของท้องถิ่นด้วย <laughs> คือในข่าวนี้เขาเขางงเองหรือยังไงเอาก็ไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่า เพราะว่า เอาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน แต่ในเขาบอกว่าตอนนี้ยังเป็น เรายังไม่สามารถยืนยันกับนักเดินทางได้นะว่าคุณจะต้องขออาเซียนวัคซีนพาสปอร์ตก่อนบินหรือเปล่า <laughs> ไปขอที่ไหน <laughs> เออ ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ที่ภูมิภาคที่เข้มงวดน้อยกว่าอย่างยุโรปยังจะมี อี ยู Certificate แต่ว่าที่เข้มงวดกว่าเนี่ยไม่อย่างประเทศใน Southeast Asia เนี่ย ก็ไม่ไม่น่าแปลกใจที่จะพยายามมีตัว วัคซีนพาสปอร์ตตัวนี้เลียนแบบ อี ยู แล้วสิ่งที่เราไม่อยากให้เป็นก็ ไม่ ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นด้วย <laughs> คือ รัฐมนตรีสาธารณสุขสิงคโปร์ก็ยังพูดอีกว่าต่อไป การเช็คใบรับรองฉีดวัคซีนเนี่ยมันก็จะเป็นบรรทัดฐานเหมือนกับที่เวลาเราไปโหลดกระเป๋าก็จะต้องมีการตรวจพาสปอร์ตหรือว่าต้องมีการทำอะไรต่างๆต่อไปก็คือขั้นตอนการเช็คใบฉีดวัคซีนก็จะเป็นขั้นตอนสามัญเหมือนปกติ นี่ครับของเราก็เอากับเขาด้วยนะครับนี่ไงคนนี้นะครับท่านสาธารณสุขของเราก็บอกว่าเนี่ยประเทศในอาเซียนทุกประเทศควรจะจับมือกันเพื่อทำให้ใบรับรองฉีดวัคซีนเป็นมาตรฐาน เพื่อทำให้การเดินทางระหว่างกันมันง่ายขึ้นถ้าจะง่ายกว่านี้คือคุณเลิกไปหมดทุกอย่างพร้อมใจกันเลิกทุกอย่างให้มันหมดทุกประเทศเลยออฟก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาจะต้องหาพระเครื่องที่เรียกว่าวัคซีนพาสปอร์ตมาเพื่อทำให้เขากล้าเดินทาง ถ้าไม่ห้อยพระเครื่องอันนี้จะไม่กล้าเดินทางทำไมไม่ห้อยเลยก็ได้ไม่เห็นจะเป็นอะไร ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นข่าวที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่ก็ไม่อยากจะให้มันมี <laughs> ไม่อยากจะให้มันมีเพราะว่า ถึงจะพยายามทำและสมมุติว่าเกิดมีการทำสำเร็จขึ้นมามีวัคซีนพาสปอร์ตของส่วนกลางขึ้นมาที่เลียนแบบของ อี ยู เนี่ยนะแต่กันก็คงจะมีปัญหาอะไรตามมาอีกเยอะแยะอีกตามเคย แล้วที่สำคัญคือการที่ยังมีมันอยู่เนี่ยนะวัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยนะก็หมายความว่าเราจะต้องโดนบังคับฉีดวัคซีนกันไปอีกเรื่อยๆจนกว่าพวกเขาจะพอใจ วงเล็บปัจจุบันเป็นแค่โอมิครอนเนี่ยนะเออเขาก็ยังจะกังวลกันขนาดนี้ ครับแล้วก็ทุกคนที่ฟังอยู่คิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ